Honda e-Clutch ห้าร้อย Series จ่อเปิดไทยต้นเดือนหน้า สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival ก่อนหน้านี้ครับผมได้ทำคลิปคาดการณ์ Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ เตรียมที่จะเปิดตัวในวันเลือกตั้งนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือตอนนั้นอ่ะผมได้บอกไปครับว่าเขาจะเปิดตัวในงาน Honda Mega Festo นะครับก็คืองาน meeting ครั้งใหญ่ของสาวกค่ายปีกนกครับ ซึ่งในเนื้อหาครั้งนั้นอ่ะผมบอกว่า Honda จะเปิดโมเดลด้วยกัน สาม กลุ่มครับ ประกอบไปด้วย เอ ที ซึ่ง เอ ที ผมก็วิเคราะห์ในคลิปก่อนหน้าไปแล้วว่า คาดการณ์เป็น เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ตามด้วยรถของตระกูล Cub House นะครับ และปิดท้ายคือรถของตระกูลฝั่ง Big Bike นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์ครับว่ารถ Big Bike ของทางค่ายปีกนกเนี่ยน่าจะเปิดเป็นอะไร ซึ่งผมมองว่าน่าจะเปิดตัวในกลุ่มของ Honda ห้าร้อย Series ที่เป็น e-Clutch ครับ เพราะอะไร เพราะว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมาในงาน อี ซี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมมีการเปิดตัว Honda e-Clutch ห้าร้อย Series ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยที่พวกเราก็คงทราบกันดีว่า Honda ห้าร้อย และ หกร้อยห้าสิบ Series เนี่ยจะเป็นรถที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ และถ้าเกิดใครจำกันได้นะ ในงาน อี ซี เอ็ม เอ ถ้ามีการเปิดตัว ห้าร้อย Series หรือ หกร้อยห้าสิบ Series เมื่อไหร่นะครับ ถัดมาประมาณ หนึ่ง เดือนในประเทศไทยเนี่ยงาน Motor Expo เนี่ยทางไทย Honda ก็มักจะเปิดตัวรถ หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าร้อย Series ตามมาเลยในทันที แต่ทว่า ในปลายปีที่ผ่านมาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ กับไร้วี่แววนะครับ ไม่มีร่องรอยการเปิดตัวของ ห้าร้อย e-Clutch เลยทั้งที่ อี ซี เอ็ม เอ เปิดไปแล้วนะครับผม ส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าเนื่องจากปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของกำลังซื้อลดลง แล้วก็อาจจะมีเรื่องรถค้างสต็อกเดิมนะครับทำให้งานมหกรรมปลายปีเนี่ยทางค่ายรถมักจะอัดโปรโมชั่นแคมเปญส่งเสริมการขายเพื่อที่จะโละในส่วนของรถเก่าๆ model year ปีเก่าขายออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมารอเปิดตัวโมเดลใหม่นะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้อ่ะอันนี้คือในมุมการวิเคราะห์คาดการณ์ของผมนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ เพราะว่า Honda ห้าร้อย Series อาจจะถูกยกไปเปิดใน Motor Show หรือเปล่านะครับอ่าเอาเป็นว่าตรงเนี้ยคุณเห็นด้วยกับผมไหมนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือคุณคิดว่าน่าจะเป็น Big Bike รุ่นไหนก็บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย แต่ที่แน่ๆครับ ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival กันไว้เลยนะครับ เพราะวันที่ แปด กุมภาพันธ์เนี่ยทางทีมงานเราครับ จะไปอัปเดตข่าวสารกันสดๆ ร้อนๆ แบบเรียลไทม์ตั้งแต่ในงานกันเลย